พ่อจะไปดูเด็กๆ
วันนี้เอาข้าวไปให้เด็กๆที่ศาลตายายนะคะ ฝนตกเฉอะแฉะก็พากันออกมานะคะ น้องๆรออยู่ค่ะ อันนี้พายุเข้าวันแรกนะคะคำแก่ เข้าพายุเข้าอะค่ะ น่ะ น้ำเจิงเลยค่ะ บรรยากาศในวัดนะคะ นู่นสระน้ำมันน้ำล้นแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเต็มสระเลยค่ะ ใกล้จะถึง ศาลตายายแล้วค่ะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างเนาะฝนตกนี่จะหลบกันยังไง จะไปอยู่ที่เต็นท์หรือไปอยู่ที่ศาลตายายกันเนาะ อ๋อนอนเจ้าวัวนอนอยู่ตรงนี้นี่ไงวัวนอนอยู่นี่
ว่า
วัวมากินข้าวมาลูกมาแล้ว วัว มาตามแม่มาแล้ว วัวแล้วเด็กๆไปอยู่ไหนกันเนาะไอตัวเล็ก ถึงศาลตายายแล้วนะคะ เด็กๆอยู่ไหนกันเนาะ อุ้ยตาเอลูกเอ้ยมันนอนกองกันอยู่ตรงนี้เลยเหรอลูก
โอ้ โหเปียกหมดเลย
โอ้ยเปียกหมดเลยลูก ไหนแม่ดูสิทำไมหนูไม่ไปอยู่ที่เต็นท์กันล่ะลูกคะ ทำไมไม่เข้าเต็นท์กันล่ะลูกอ๋อเนี่ยมาอยู่นี่กันเนี่ยลูกก็ตามพ่อไปแล้วตามพ่อไปไป ตามพ่อไปแล้ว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 ลื่นระวังลื่นพ่อโอ๊ยลื่น ถอดรองเท้าเลย โอ้ เนื้อมันลื่นกระเบื้องมันจะลื่นกระเบื้องมันจะลื่นมากเลย อ๋อเด็กๆรอกินข้าวอยู่นะคะ เปียกมาลอกมาแลกกันเลยอ่ะไอตัวเล็กอ่ะ อ้าวพี่รวยมาด้วยเหรอลูก ฮะอ้าวพี่รวยมาด้วยเหรอลูก อ้าวพี่รวยมาด้วยเหรอลูกฮะมาตอนไหนลูกมาตอนไหนพี่รวยหมาบ้านตามมาด้วย โอ้ยไปไหนกันหมดอะลูก
ทำไมเกียร์มา
อ๋อไปไปลูกไปนอน
เนี่ยวิ่งไป
อะไร
เขามาส่ง
มันจะได้ง่ายเนี่ยเราเจ๊แต่ประตู
วิ่งไปอยู่บ้านเขา
จ้า
เจ๊ก็ตะเวียตะเวียมันขนมเปียมาลางประตู
อ๋อ
เลยมันได้เตรียมมาเลยโยโมยที่บริวารในที่ ในนี้ มอมีให้มันตรงมา
มัน12ตัวทั้งหมดอะตรงนี้
เคยจะมาเดี๋ยว
ตอนนี้เหลือ11ตัวมีคนเอาไปแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อนี่เดินราอยู่โต๊ะเอ้ยจะมาอยู่โต๊ะ
ไม่ใช่เพราะว่าตรงนี้มันเหลือ11ตัวตัวที่12อะมีคนเอาไปแล้วเดี๋ยวเลี้ยงมาตั้งแต่เขาเอามาทิ้งวันแรกตั้งแต่มันเกิดมาวันแรกเนี่ย
โอ้ยสีบายมันอย่างนี้สีบายจับประตูสี
จ้าเดี๋ยวให้เนี่ยตอนเดือนเนี่ยเมียราอ้อยบ้านได้เนี่ยพยายามจะหาบ้านให้เด็กๆอยู่เนี่ย
อันนี้ประตูหน้าตัวโยมมาเดินไปฮะ คือเคยเราเตรียมเดินก็โยม โยมดูได้เราดู
หนูจะตามแม่เวียโตหรือมั้งจอม
นี่เอง มันตะเวียมโอ้ยเนี่ยรับเนี่ยเวียว่าสิเเนี่ยว่า โมโมโจเนี่ยสงัดที
เดี๋ยวลูกมากินตรงนี้มาลูกตรงนี้
อันนี้เนี่ยตัว
มากินนี่ลูกมาลูกมา
ที่ซีแกเธอเนี่ยมันเนี่ยซีหลักอะไรซี
เอามากินข้าวมาลูกมาอ่ะหมีมานี่มาลูกหมีเอ้ยหมีมาลูกเปียกหมดแล้วลูกมา
นี่เรียกตึกอ้อยเด้อได้เรียกตึกอ้อยเรียกกู
หมี จ้าจ้าจ้าอ่ะมากินนี่ลูกอ่ะมาลูกมา
ไปกินข้าวไป กินเนี่ยเพื่อนฝูงเยอะ
ไปลูกไปเดี๋ยวแม่ลูกมาหมีมากินมาไปกินข้าวลูกไปกินข้าวแล้ว
เฮ้ย
จ้าจ้าออนจ้า
อยากกินเหรอหมดเลยหมดกินเนี่ยแล้วเอาเพิ่มได้เปล่าถ้าแบบมึงเรียกตามกู
อ่ะหมีมานี่ลูกหมีมานี่มาลูกหมีเปียกน้ำมาลูกมาแล้วมานี่มาลูกมา มากินนี่มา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 กินข้าวมา กินตรงนี้ เออมากินนี่มาลูกมากินนี่มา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  อ่ะมากินนี่มาลูกมาเอาป่าทางนู้นแยกกันทางนู้นลูกเออมานี่อ่ะ เออกินนี่โอ้ย2 4 6 8 10อ่ะ11ตัวยังอยู่ครบ11ตัว อ่ะหมีไปเที่ยวไหนมาลูกฮะโอ้ยหนาวพัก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 เลยเนี่ยน่ะ สั่นไม่แล้วพักเลยเนี่ย โอ้ลูกหนาวเหรอลูกเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้ามาเช็ดให้ลูกเดี๋ยวแม่เอาผ้ามาเช็ดให้ลูกมาอันนี้มากินข้าวก่อนมาลูกมา เออโอ้ย เอาลูกมากินข้าวก่อนกินข้าวก่อนลูกมา เอากินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้ามาเช็ดตัวให้ลูก เอาลูกอ่ะเอามาหรือแดงว่ากินนี่แดงเอาแยกกันก็ได้อ่ะกินตรงไหนก็กินลูกอ่ะกินไป อ่ะกินลูกกินเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้ามาก่อน ไหนเจ้าเสืออยู่ไหนวัวอยู่ไหน อ้าวกินไปลูกกินไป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 พากันกินไปลูกกินไป โอ้ยแฉะหมดเลยลูกไปอยู่ในเต็นท์กันไหมลูกเข้าไปอยู่ในเต็นท์กันไหมลูก โอ้ยแค่นี้ทำไมหนูไม่ไปอยู่ในเต็นท์กันล่ะลูกฮะ ฮะให้มันหนาวกันนะลูกนะ แต่แม่ไปเอาผ้าอยู่ เอ๊ะมีการตีกันด้วยเหรอคะลูกฮะ ตีกันทำไมลูกตีกันทำไมกินด้วยกันลูกฮะ กินข้าวด้วยกันลูกแล้วหนูจะตีกันทำไมลูกเอากิน อ่ะกินไปลูกกินไปเออกินไปลูกไม่แย่งกันไม่แย่งกันได้กินทุกคนแหละลูกอ่ะ มากินมาลูกมาเออกินตรงนี้ก็ได้มาลูกมา เออกินลูกกินมามาเร็วมาเร็วมาเร็วมากินมาลูกอ่ะอ่ะเข้าไปกินนี่เออ เออไม่ขู่กันลูกไม่ขู่กัน มีการแย่งกันด้วย เออเหรอเดี๋ยวแม่จะเอาไปไว้ใต้เต็นท์อ่ะเดี๋ยวแม่จะเอาไปใส่ที่เต็นท์ไงลูกเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้ามาเช็ดตัวให้ก่อน แม่ไปเอาที่ตัวก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปเอาผ้ามาก่อน เดี๋ยวไปหาวัวก่อนจะเอาผ้าก่อน ไอ้ตรงนั้นน่ะตรงเต็นท์น่ะได้อยู่ไหมนะ หนีหนีมาหาแม่มาลูกมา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 หาแม่มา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 หาแม่มา โอ้ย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  ผ้าเปียก เออเออเออไปอยู่ในกระท่อมกันไหมลูกไปไปอยู่ในกระท่อมนั่นกันดีกว่าลูกอู้มือเยอะ หนาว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 ยังหนาวลูกหนาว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  เออ